อ๋อมันตัดอาจจะผิดพลาดอ้าวมาต่อเมื่อกี้อยู่ดีมันตัดไปก็มาดู อันนี้ เดี๋ยวจะพูดเกริ่นนิดนึง ช่างกึมบอกว่า ให้เอารถมาเฮ็ดรถให้เอารถมาเฮ็ดรถเดี๋ยวสิไล่เสียงให้อ้าว ช่างกึม ไล่เสียงให้เป็นจั่งใดผมก็เพิ่งเคย ฟังจากน้องเขานี่แหละแน่ <laughs> ไล่เสียง
ยุค90นี่เข้าใจครับยุค90นะ
ช่างกึมบอกว่ายุค90สิเข้าใจ อัน
มักเสียงหวานเสียงอย่างก็เขาก็เจาะเอาแล้วก็
นี่ของแท้เด้นี่แต่ว่าอันถ้าว่าเสียงคมเฮ็ดได้บ่ครับเสียงคมๆใส่ดีจักหน่อย
เสียงคมก็ต้องใช้ดีนะ ใช้เพี้ยก็หน่อย
ใส่ดีใส่เพี้ย <laughs> ช่างบอกว่าซั่น อ้าวคำๆกันไปช่องชัช
ครับ
ชัยภูมินี่แต่ว่า มายุค90ยุค90
ครับ ยุค90ก็ต้องแดงบางซ้ายครับ
แต่ว่าอันนี้ยัง
อันนี้กึม
คือหมวกแดงบ่เนี่ย <laughs> คือหมวกแดงเนี่ยเรา
อันนี้กึมหัวสะพานครับ
กึมหัวสะบานแต่ว่าเราก็ใส่หมวกแดงอยู่เด้
ผมเป็นต้อยนะครับ
<laughs> บ่แม่นต้อยหมวกแดงอ้าวเดี๋ยว อันนี้ก็ ให้ช่างกึมมาเฮ็ดเบิ่งตกลงราคากันเรียบร้อยราคาบ่ต้องบอก ผมบ่ทันบอกถ้าว่าเสร็จภารกิจแล้วมาลองเสียงผมถึงจะบอกว่า ทำเสียงอย่างนี้อย่างนี้ผมถึงจะบอกนั่นแหละถึงจะเฉลย เดี๋ยวให้ท่านติดตามไว้ติดตามไว้ติดตามไว้ ว่า ช่าง สร้างชัยภูมิบ้านเฮาสิเป็นจั่งใด นั่นแหละนั่นแหละ มันจะแตกต่างจากช่างดังๆเขาไหมนะเทคนิคแต่ละเทคนิค การเรียนรู้มันก็ไม่เหมือนกันนะช่างแดงบางทรายมัน ไม่ใช่มันเจ้าก็บอกไปบอกวงมวลด้วยเนี่ย ถ้าว่าช่างแดงบางทรายเขาก็สูตรอันนี้ก็มีการ
เขาเทียบแล้วเขาเทียบแล้ว
อันนั้นคือเทพนี่ เราบอกว่าอันนั้นก็เทพแล้วแต่นี่จะมา
อันนี้โคตรเทพอ่ะ
ฮะอันนี้โคตรเทพ <laughs> มันเทวดาบ่ <laughs> อ้าวอันนี้คำๆกันม้วนๆไป อันนี้ก็ เอาคลิปนี้ก็อันนี้ก็คือข้อท่อเก่าเป็นจังไดครับ
ก็
ช่างกึ่มเอาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแนวที่ว่า มันบ่ดีมันบ่เนี่ย
ครับมันก็สนิมมันกิน
เอา ถ่าย สนิมมันกิน
ครับ
มันมีแขวมีฟันมันบ่ครับ
บ่อันนี้ผมว่ามันน่าจะดูดเอานี่
อ๋อบ่มีแต่ว่ามันผุ
มันมีแต่ลิ้น ครับ
ไปแล้วครับ
ความร้อนแล้วก็
เนื่องจากการใช้งาน
เจอน้ำเจอความร้อนถึงน้ำปุ๊บ
หลายอย่างหลายแนวเนาะ
ครับ
เวลาเอาใส่
ตัวนี้มันต้อง
อันนี้น่าจะ 30 ปีแล้ว
ดีกว่านี้ โอ้ตั้งแต่ผม 14พู้นแหละ
ร ถยังอยู่ <laughs> แต่ว่าคนตายไปแล้ว
เออ
นี่
เจ้าของไม่อยู่แล้ว
เจ้าของไม่อยู่แล้วก็คือผู้สืบทอดก็คือผมนี่แหละครับอ้าวเป็นตำนานด้วยเนี่ย ใช่ไหมช่างกึม
แสดงว่านานได้กินเนี่ยตำโดนเลย
เห็นตำนาน <laughs> ตำโดนหลาย
ตำโดน
กูหิวแล้ว <laughs> เอาประมาณนั้นขำๆกับช่องชัยภูมิมื้อนี้มาแนวขำแนวขำแนวฮาเลยแต่ว่า เดี๋ยวมาติดตามกันอันนี้ผมจะเป็น EP แรกเลยที่ว่าจะเอาท่อให้ช่างกึมมาเฮ็ดมาทำเอาท่อมาให้ช่างกึมมาเฮ็ดมาทำมันจะเป็นจังใด นะ ช่างกึมบอกว่าให้เอารถมาอีก3 มื้อนะ <laughs> น่าจะเป็นอีก3 มื้อแล้วก็อาจที่ได้เพราะว่ามันห่างกันประมาณ2 กิโล คนละหมู่บ้านนะคนละหมู่บ้านนะแล้วเอามาให้ช่างกึมเขาทำ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันมาลุ้นกัน
เออ
รู้สึกว่าโอ้ย
มีการดู
มันจะไม่ค่อยชัดเพราะอะไรไม่ค่อยชัดเพราะว่าผมลืมแตะการซูมขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเด้อ มาดูช่าง บ้านนะ <laughs> ช่างบ้านมันสิเป็นจังใดน่า ติดตามอย่าลืมติดตามไว้ ติดตามไว้ใครที่ชอบสองจังหวะชัยภูมินะ <laughs> ชัยภูมิ <laughs> ชัยภูมิ
บ้าน
เพราะว่าสองจังหวะชัยภูมิเป็นจังใดกับช่างบ้านๆนะกับอันนี้
แมน อยู่เหียนอยู่เหียน
นี่อยู่เฮียนอยู่เฮียน
เออ
สำเนียงนี่ก็ฮู้อยู่แล้วเด้ <laughs> ของแท้บ่ <laughs> ชัยภูมิของแท้นะ <laughs> นี่ อันนี้อย่างที่บอกไปนะถ้าว่าภาพไม่ชัดยังไงตอนแรกขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ก็ ตอนนี้ก็ได้แตะการซูมกันให้มันรายละเอียดเพิ่มยิ่งขึ้นแล้วน่าจะเข้าใจอยู่ อันนี้อัน เอียงก็เนี่ย อัน
พักครับ
พัก
ชะลอ
มันเมื่อยดิครับก้อยพักอะ
ซับ อันนี้มันมาหัวนี่มันเมื่อยมันก็เลยหยุด
ฮะ หมอ
ชะลอหน่อย
ชะลออีกหน่อยบัดที่นี่สิเอาออกบ่ครับ
เอาออกครับ
เอาออกครับเนาะ
บ่มีประโยชน์หรอกครับเพราะว่ามันสายลงครับสายลง
เพราะว่า บ่อยากพักนะ สายลงสายลงบ่อยากพักเอาออกไปโลดสั้นว่านี่ แต่ว่า เสียงนี่ก็คือขี่ไปนี่อันมดแล่นนำมันบ่ครับ <laughs> มันหวานหลาย
ครับ ง่ายกว่าด้วยนะ หวานครับ
อ้าวเดี๋ยว คำไปเดี๋ยวถ้าเบิ้งของแท้การ อันนี้ EP แรกนะเดี๋ยวผมจะทำเป็น EP แรกเลยอันนี้คือท่อเทียร่า จะไม่ช่างกึมเฮ็ดช่างกึมทำ ช่างบ้านเฮานี่แหละครับเอ้าใช่ช่างบ้านเราน่ะดูที่ว่ามันคุณภาพเป็นไงอันนี้เขาเรียกว่า handmade นะ
ครับเห็นไหมครับ
<laughs> เอามือ
บ่มีสูตรตายตัวครับอยู่ที่ว่าเจ้าของว่า
เอามือเฮ็ดได้บ่ได้เอาตีนเฮ็ด <laughs> เจ้าก็ว่าไป นี่ handmade hand คืออะไรมือเอามือทำนะนี่ของแท้เดี๋ยว ฝากไว้แค่นี้แหละครับฝากไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวจะ EP ที่2เดี๋ยว ทำเสร็จแล้ว อันนี้ผมก็กลับมาแล้วก็กลับมาค่ำไงมันก็เลยได้ถ่าย ท่านผู้ชมได้ดูว่าเนี่ยมันค่ำมันก็ได้ประมาณนี้แหละ นะตามสภาพ <laughs> ตามสภาพ เดี๋ยวคลิป EP ที่2คอยติดตามก็แล้วกัน EP ที่2คอยติดตามผมก็จะจบการ รีวิวการผ่าท่อแบบบ้านๆมันสิเป็นจังใดเนาะ เอาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงครับเอาจบ การรีวิว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องชัชชัยภูมิชัยภูมิชัยภูมิบ้านเราเนี่ยครับวันๆไม่ค่อยว่าง <laughs> อันนี้ก็เลิกงานแล้วไม่ว่างก็ยังมาถ่าย <laughs> อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ มาดู แบบว่าช่างแบบบ้านๆมันจะแตกต่างกันจังใดนะสูตรใครสูตรมันอันนี้สูตรช่างกึ่มแม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
เอาละเอาละขอติดตาม อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องชัยภูมิชัยภูมิบ้านเรานะครับไปแล้วไปแล้ว